วิทยาศาสตร์ง่ายนิดเดียวอัพปรบมือครับ มันไม่มีที่ไปถูกต้องไหม
I'm not single, I'm just dating myself. No one knows me better, and it's better for my health. I'm fine, me, myself, and I, putting in the time. Yeah, we're gonna make it work, cause.
ไปก่อนปลาน้อยห้าตัวว่ายน้ำไปมาอุ๊บ หยุดนะ เจ้าปลาฉลาม ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกอุ๊บ ปลาน้อยสี่ตัว ว่ายน้ำไปมาหยุดนะ เจ้าปลาฉลาม ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก อุ๊บ ปลาน้อยเหลือกี่ตัวครับ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเป็นโครงการที่ยกระดับการศึกษาปฐมวัยผ่านการเรียนรู้วิทยาศาสตร์แบบสืบเสาะ เพื่อส่งเสริมให้เด็กรู้จักสังเกตคิดตั้งคำถามและหาคำตอบได้ด้วยตนเอง วิสัยทัศน์ของโครงการคือวางรากฐานการเรียนรู้ในระยะยาวจนเติบโตเป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพของประเทศ
บิกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดาเด็กๆรู้ไหมครับว่าเวลาเป่าลูกโป่งเราจะต้องใช้ลมดันเข้าไปใช่ไหม เราเคยใช้อะไรเป่าลูกโป่งได้บ้างครับ ใช้ลมจากอะไร จากอะไรครับจากปากเราใช่ไหมครับและเครื่องเป่าลูกโป่งถูกต้องไหมครับไหนใครว่าใช่ยกมือ ทีนี้เด็กๆอยากจะทราบไหมว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ลมจากปากหรือเครื่องเป่ามันมีวิธีอะไรบ้างที่ทำให้ลูกโป่งพองได้ อยากรู้ไหมครับ อ่าอุปกรณ์มีน้ำส้มสายชูและก็เบกกิ้งโซดาและก็ลูกโป่งแค่นี้เองลูกโป่งมหัศจรรย์ไหนใครอยากจะทดลองบ้างแล้วยกมือโอเคครับนี้คุณครูจะใช้ นะลูกโป่งครอบลงไปที่ปากขวดนะครับ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆอ่าเทลงไปลูกอ่าแล้วปล่อยมือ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 ครับปล่อยมือ <laughs> อ่ะปรบมือครับ มันพองได้ยังไงลูก มันพองได้ยังไงครับเพราะว่าเบกกิ้งโซดาทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูที่อยู่ในขวดก็เลยเกิดเป็นแก๊สขึ้นมาแล้วแก๊สมีที่ไปไหมลูกมันไม่มีที่ไปถูกต้องไหมมันก็เลยมาขังตัวกันอยู่ในลูกโป่งปรบมือครับ
เป่าอีกไหม มันยังเป่า
กิจกรรมที่สองนี้เรียกว่ากิจกรรมลูกโป่งทนไฟไหนใครอยากจะทำกิจกรรมแล้วบ้างครับยกมือ อ่าพี่คุณครูขอดูพี่กอย่าหน่อย ขอดูพี่กอย่าพี่จิ้งจอกด้วยอ่าสลับมือพี่จิ้งจอกพี่กอย่า พี่กอย่าพี่จิ้งจอกพี่จิ้งจอกพี่กอย่า พี่กอย่าพี่จิ้งจอกทีนี้เอามือเข้าถ้ำ Everybody clap your hand. One clap, one clap, two claps. Okay, hands together across your body. Listen to me. ทีนี้ครูจะพูดให้เสียงเบาที่สุดนะครับ อุปกรณ์มีแค่ลูกโป่งบรรจุน้ำแล้วก็เทียนแค่นี้เอง เด็กๆครับ เด็กๆคิดว่าลูกโป่งเนี่ย มีแก๊สออกซิเจนอยู่ข้างในเนี่ย เวลาที่เขาโดนไฟเขาจะแตกไหมลูก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
ไม่
ไหนใครว่าแตกครับยกมือ ไหนใครว่าไม่แตกยกมือ ลูกโป่งถ้าเราเป่าเนี่ย แค่โดนหญ้าทิ่มก็แตกแล้วนะลูก ใช่ไหมครับลมโชย
ใช่อ่ะ
อ่ะ
ก่อนหนู
เทียนภาษาอังกฤษเรียกว่า candle
Handle.
candle
Handle.
ลูกโป่งภาษาอังกฤษเรียกว่า balloon balloon โอเค good มีน้ำอยู่ในนี้ถ้ามันแตกมันก็ต้องเปียกเราถูกต้องไหมคุณครูจะ เอาลูกโป่งไปจ่อไฟนะ
อุ้ย เราก็เคยทำ
แตกไหมลูก
เราเคยทำแล้ว
แตกไหมครับ
ไม่
ไม่แตกเลยเอาปรบมือครับ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆทดลองเองนะครับ เพราะว่าน้ำคงสภาพ ผิวหนังของลูกโป่งไม่ให้ลูกโป่งเป็นรูนะครับ เมื่อลูกโป่งเป็นรูมันถึงแตก แต่ว่าพอมันมีน้ำพยุงมันไม่เป็นรูมันก็เลยไม่แตกวิทยาศาสตร์ง่ายนิดเดียวอ่ะทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆทดลองนะ อ่ะ นอกจากนี้วิสัยทัศน์ของโครงการยังเป็นการปลูกฝังแนวคิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืนให้กับโรงเรียนและชุมชน โดยคำนึงถึงบริบทของชุมชนเป็นหลัก และเป็นการพัฒนาคุณภาพด้านเทคนิคและการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับปฐมวัยจนเข้าใจกระบวนการการสืบเสาะอย่างเหมาะสม